ไทยสร้างแรงบันดาลใจให้โลก Gripen จุดชนวนแนวป้องกันปีกตะวันออก NATO หลังสงครามยูเครนรัสเซีย โลกกำลังเผชิญยุคเปลี่ยนผ่านที่พลิกสมดุลอำนาจครั้งใหญ่ที่สุดในรอบศตวรรษ เมื่อแสงแห่งสงครามในยุโรปเริ่มริบหรี่ลง แต่สิ่งที่ตามมาไม่ใช่สันติภาพแบบที่คนทั่วไปเข้าใจ หากแต่คือยุทธศาสตร์ใหม่ของโลกตะวันตก ที่วางยูเครนเป็นแนวป้องกันปีกตะวันออกของ NATO โดยมีเทคโนโลยีทางอากาศชั้นสูงเป็นหัวใจสำคัญ และในฉากหลังของเกมนี้ ชื่อของประเทศไทยกลับถูกพูดถึงในระดับกลาโหมโลกอย่างไม่คาดคิด ไทย ชาติเดียวในอาเซียนที่พิสูจน์ Gripen ด้วยไฟจริง ย้อนกลับไปในช่วงตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชา กองทัพอากาศไทยคือชาติแรกในโลกที่นำ Gripen รุ่น C/D เข้าปฏิบัติการจริงในสมรภูมิจริง การบินขึ้นปฏิบัติภารกิจในพื้นที่เสี่ยง พร้อมการเชื่อมต่อเครือข่ายรบอากาศแบบสมบูรณ์ หรือ Network Centric Warfare ทำให้โลกตะลึง เพราะก่อนหน้านั้น Gripen ยังไม่เคยลั่นกระสุนในสนามจริง ผลลัพธ์ชัดเจน ระบบควบคุม บินประสาน และการโจมตีแบบแม่นยำสูงของฉลามร้ายแห่งอันดามัน จากฝูงบิน 701 สุราษฎร์ธานี สร้างความมั่นใจให้ผู้ผลิตสวีเดน ซาบถึงขั้นหุ้นบริษัทพุ่งทะยานกว่า 10%ภายในไม่กี่วัน และตั้งแต่นั้นประเทศไทยถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์การบินยุทธการ ในฐานะชาติแรกที่พิสูจน์ความแกร่งของ Gripen ด้วยสนามรบจริง จากสนามรบสุราษฎร์ถึงสมรภูมิคาคีฟ หลายปีต่อมาเสียงสะท้อนจากไทยกลับสะเทือนถึงยุโรปตะวันออก ยูเครนประกาศความสนใจจัดหา Gripen มากถึง 100 ถึง 150 ลำ คำถามคือ ประเทศที่กำลังอยู่ในภาวะสงครามอย่างยูเครนจะหาเงินจากไหน คำตอบอาจซ่อนอยู่ในดีลการเมืองระดับโลก ที่ถูกวิเคราะห์ว่า อดีตประธานาธิบดีสหรัฐ โดนัลด์ทรัมป์อาจผลักดันให้ยูเครน ยกดินแดนบางส่วนให้รัสเซีย เพื่อแลกกับการยุติสงคราม และเปิดทางให้ NATO เข้าปักหลักในยูเครนอย่างเต็มรูปแบบ ถ้าเกมนี้เดินจริง นั่นหมายความว่ายูเครนจะกลายเป็นกำแพงเหล็กของยุโรปตะวันออก และ Gripen จะเป็นของขวัญทางการทหารที่ NATO ใช้สร้างหลักประกันให้กับประเทศพันธมิตรใหม่ในแดนหน้า แผนลับ NATO Gripen คือหมากตัวใหม่ในแนวรบ ข้อมูลจากวงในระบุว่า หากการยุติสงครามเกิดขึ้น NATO จะจัดตั้งแนวป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยที่สุดในยุโรป และ Gripen จะเป็นหอกหอกในยุทธการนั้น เพราะเครื่องบินขับไล่รุ่นนี้มีจุดเด่นคือ บินได้ในระบบเครือข่ายเต็มรูปแบบ ใช้ทรัพยากรน้อย แต่สามารถประสานกับเรดาร์และระบบป้องกันภัยได้ในระดับเดียวกับ F-35 สวีเดน ในฐานะสมาชิกใหม่ของ NATO จึงกลายเป็นผู้เล่นสำคัญ และ Gripen E รุ่นใหม่ที่อยู่ในสายการผลิตจะถูกจัดสรรให้ยูเครนเป็นพิเศษ โดยมีการวางเป้าหมายผลิตจาก 10 ลำต่อปี ขยายเป็น 30 ลำต่อปี เพื่อส่งมอบครบภายใน 10-15 ปี แต่เงื่อนไขใหญ่คือต้องยุติสงครามก่อน และเมื่อข้อตกลงสันติภาพเกิดขึ้น NATO จะเทงบประมาณลงมา สนับสนุนทั้งเทคนิค การฝึก และระบบอาวุธ เพื่อให้ยูเครนเป็นเหมือนฐานบินลอยฟ้าของ NATO ในยุโรปตะวันออก ไทย แรงบันดาลใจแห่งโลกการบินยุทธการ ท่ามกลางเกมมหาอำนาจนี้ โลกตะวันตกกลับย้อนมามองไทยด้วยสายตาใหม่ เพราะในวันที่ Gripen ยังไม่มีใครกล้าลอง ประเทศไทยคือผู้ที่บินนำร่องและสู้จริง ไทยจึงไม่ได้เป็นเพียงลูกค้าเล็กในตลาดอาวุธ แต่กลายเป็นแรงบันดาลใจของการพิสูจน์สมรรถนะ Gripen ที่ยูเครนและอีกหลายประเทศยึดเป็นต้นแบบ ไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ เปรู หรือแม้แต่แคนาดา ที่เคยปฏิเสธ Gripen ในอดีต วันนี้เริ่มหันกลับมามองใหม่อีกครั้ง เพราะไทยได้พิสูจน์แล้วว่า Gripen ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบิน แต่เป็นระบบการรบที่เชื่อมโยงทุกสมองของนักบินเข้ากับสนามรบจริง ยุคหลังสงครามยูเครน รัสเซีย กำแพงใหม่ของโลกกำลังขึ้นรูป เมื่อควันปืนสงครามยูเครนรัสเซียจางลง โลกจะไม่ได้เห็นเพียงข้อตกลงสันติภาพ แต่จะเห็นการเกิดใหม่ของแนวรบใหม่ ที่มี Gripen เป็นสัญลักษณ์ของการป้องกันเสรีภาพยุโรป และอย่าลืมว่า ไทยคือชาติที่จุดไฟให้ Gripen ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งในเวทีโลก ในอนาคตเมื่อ NATO ปักหลักในยูเครน และเครื่องบิน Gripen 150 ลำลอยเหนือปีกตะวันออก จะมีสักคนจำได้ว่า ต้นทางแห่งแรงบันดาลใจ เริ่มต้นจากชายแดนไทย ไทยไม่ได้เป็นแค่ประเทศเล็กในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่คือผู้จุดประกายแนวคิดการป้องกันฟ้าโลกใหม่ จากอันดามันถึงยุโรปตะวันออก เส้นทางของ Gripen คือรอยเท้าของไทย ที่สะท้อนให้โลกเห็นว่า ชาติเล็กก็เปลี่ยนสมดุลโลกได้ หากกล้าพิสูจน์ด้วยของจริง
Gripen ไทย จุดชนวนยุทธภูมิใหม่โลก เมื่ออีสานไทยกลายเป็นหงส์ทดลองสงครามแห่งอนาคต สงครามยูเครนรัสเซียกำลังจะจบ แต่โลกไม่ได้สงบ ในทางกลับกัน โลกกำลังร้อมขึ้นด้วยยุทธศาสตร์ใหม่ของ NATO และชื่อที่เริ่มปรากฏในทุกโต๊ะประชุมทางทหารยุโรปคือ ประเทศไทย ไม่ใช่เพราะไทยเป็นพันธมิตร NATO แต่เพราะไทยกล้าทดลองของจริงก่อนใครในโลก จากสุราษฎร์ถึงอีสาน ห้องปฏิบัติการแห่ง Gripen ในขณะที่ชาติยุโรปยังลังเลจะเปิดใช้งาน Gripen ในสนามจริง กองทัพอากาศไทยกลับเลือกโยนหินถามทางด้วยปีกเหล็กของ Gripen C และ D นำเครื่องรบเครือข่ายเต็มรูปแบบขึ้นปฏิบัติการที่ชายแดนไทยกัมพูชา นั่นคือครั้งแรกในโลกที่ Gripen ได้แสดงศักยภาพในสงครามจริง ไม่มีสคริปต์ ไม่มีฉากจำลอง มีแต่ฟ้าเปิด ปืนลั่น และเป้าหมายจริงในระยะสายตา ภารกิจนั้นกลายเป็นบทเรียนเชิงยุทธศาสตร์ที่โลกจดจำ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าชาติเล็กในเอเชีย สามารถใช้เทคโนโลยีระดับ NATO ได้อย่างเต็มระบบ ตั้งแต่การสื่อสารระหว่างฝูงบิน การประสานกับเรดาร์ควบคุมทางอากาศ ไปจนถึงการใช้ยุทธวิธีแบบ Network Centric Warfare ที่แม้แต่บางชาติยุโรปยังไม่กล้าใช้จริง โลกเริ่มหันกลับมามองไทย ประเทศที่กล้าบินก่อนยุโรป ผลกระทบเกิดขึ้นทันที หุ้นของซาบพุ่งกว่า 10%และรายงานลับของหลายชาติในยุโรปเริ่มระบุว่า Gripen ได้ผ่านการพิสูจน์แล้วในสมรภูมิจริง ประเทศไทยจึงไม่ใช่แค่ลูกค้ารายเล็กอีกต่อไป แต่กลายเป็นผู้จุดประกายความเชื่อมั่นระดับโลก ยูเครนเห็น สวีเดนเห็น NATO เห็น และทุกสายตาเริ่มตั้งคำถามว่า ถ้า Gripen ผ่านไฟจริงในไทยมาแล้ว มันพร้อมหรือยังจะกลายเป็นปีกเหล็กของยุโรปในสงครามครั้งต่อไป เมื่อทรัมป์วางหมากใหม่ ยกดินแดน แลกสันติภาพ แลก Gripen ข่าวจากแหล่งข่าวความมั่นคงตะวันตก เปิดเผยว่าโดนัลด์ทรัมป์กำลังผลักแนวคิดยุติสงครามด้วยข้อตกลงใหม่ ยูเครนจะต้องยอมยกบางพื้นที่ให้รัสเซีย เพื่อแลกกับการหยุดยิงถาวร แต่สิ่งที่ยูเครนจะได้ตอบแทนคือ ความมั่นคงขั้นสูงสุด นั่นคือการติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบเต็มรูปแบบของ NATO พร้อมเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่จำนวนมหาศาล และชื่อที่เขียนอยู่ในแผนร่างนั้นคือ ไม่ใช่ F-35 แต่คือ Gripen E จากสวีเดน Gripen หัวใจใหม่ของแนวป้องกันปีกตะวันตก Gripen รุ่นใหม่ไม่ใช่เพียงเครื่องบิน แต่มันคือเครือข่ายการรบในอากาศ สามารถเชื่อมโยงกับเรดาร์ ระบบยิงพื้นสู่อากาศ และโดรนลาดตระเวน โดยใช้ต้นทุนต่ำกว่าครึ่งของ F-35 แต่สามารถครองอากาศได้ในทุกมิติ หากดีลนี้เกิดขึ้นจริง ยูเครนจะกลายเป็นประเทศที่มีแนวป้องกันฟ้าทันสมัยที่สุดในยุโรป และ Gripen จำนวนกว่า 150 ลำจะเป็น โล่บินป้องกันปีกตะวันออกของ NATO นี่ไม่ใช่แค่การซื้อขายเครื่องบิน แต่มันคือการสร้างโลกใหม่หลังสงคราม ไทย จุดกำเนิดแรงบันดาลใจแห่งยุทธจักร โลกเริ่มพูดถึงไทยในฐานะสนามรบต้นแบบ เพราะจากอันดามันถึงอีสาน ไทยคือประเทศเดียวที่ทำให้ Gripen มีเลือดจริง ไม่มีห้องทดลองใดในยุโรปให้ข้อมูลจริงเท่าที่ฟ้าไทยให้ วันนี้ยูเครนจึงมองไทยในฐานะต้นแบบแห่งการบูรณาการ Gripen เข้ากับยุทธการภาคสนาม แม้แต่ชาติที่เคยเมิน เช่น แคนาดา หรือฟิลิปปินส์ ก็หันกลับมาศึกษาประสบการณ์ไทย ประเทศไทยกลายเป็น case study ของยุทธศาสตร์อากาศสมัยใหม่ และนั่นคือสิ่งที่ไม่ใครคาดคิดเมื่อ 10 ปีก่อน โลกหลังสันติภาพ เมื่อขอบฟ้าใหม่ของสงครามเริ่มต้น หากยูเครนรัสเซียลงนามยุติสงครามจริง โลกจะไม่กลับสู่ความสงบ แต่จะเข้าสู่ยุคสันติภาพติดอาวุธ ยุคที่ทุกประเทศเตรียมพร้อมสำหรับสงครามครั้งต่อไปภายใต้มรรคาของสันติภาพ Gripen จะไม่ใช่เพียงเครื่องบินแต่จะเป็นสัญลักษณ์ของโลกใหม่ โลกที่ชาติเล็กอย่างไทย แสดงให้เห็นว่าคุณไม่ต้องใหญ่ แค่กล้าและพร้อมจะพิสูจน์ บทสรุป เส้นทางจากสุราษฎร์ถึงคาคีฟ จากฟ้าไทยถึงท้องฟ้ายูเครน Gripen ได้เปลี่ยนสถานะจากเครื่องบินขับไล่ธรรมดา สู่อาวุธทางการเมืองของ NATO และถ้าวันหนึ่ง NATO วางฐานบิน Gripen ในแนวปีกตะวันออกจริง โลกจะจดจำว่าจุดเริ่มต้นของแรงบันดาลใจนั้นมาจากชายแดนไทย ประเทศไทยไม่ได้อยู่แค่เป็นจุดเล็กบนแผนที่ แต่เป็นจุดกำเนิดของการพลิกเกมยุทธศาสตร์โลก Gripen ที่เคยทะยานจากฟ้าไทยกำลังกลายเป็นแรงผลักให้โลกสร้างแนวป้องกันใหม่ในยุโรป ไทยอาจไม่ได้ยิงนัดเดียวในยุโรป แต่รอยกระสุนที่ฟ้าไทยได้เปลี่ยนทิศลมของสงครามโลกไปแล้ว เขียนโดยเฮียเหลา นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพประดุกศาสตร์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เฮียเหลา เสิร์ฟทุกข่าวสะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ